สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเช่นเคยนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวัน จันทร์ที่ 5 เมษายนนะคะ 2564 แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนนะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับ 3 นอยฮานอยพิเศษออก 88401 01 มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องเมื่อวานของเมื่อวานพี่น้องจับให้แบบนี้นะคะ เอาแบบว่าเอาเน้นๆไปเลยคือ 4 กับ 6 นะคะ 4 กับ 6 นะคะ พี่น้องจับให้2เด่นไปเลยนะคะ แต่ว่าจับคู่ไม่ถึงนะคะ จับไปแค่ 47 ไม่ถึง 48 เลยนะ อันนี้แต่ว่าถ้าใครรูดนะคะ รูด 4 ก็จะได้ 48 นะคะ รูด 4 นะ ทีนี้ปกติปิด 27809 27809 อันนี้หลุดไปนะคะ อันนี้ ไม่เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดเนาะ09 01 09 เห็นไหม48 มันย้อนหลังพี่น้องจริงๆค่ะ พี่น้องเพิ่งจะให้ไปเมื่อวันก่อนนี่เองนะคะวันศุกร์วันเสาร์นี่เองนะคะ09 วันเสาร์ก็ให้ค่ะ 09ทีนี้ก็ มาดูของ VIP ออก 46971 46971 6พี่น้องไล่ไม่ถึง 69 นะคะ อันนี้แต่ว่าถ้าใครวิ่งใครรูด 6 เนาะ อันนี้นะคะก็จะได้ 6996 นะสำหรับฮานอย VIP เบิ้ลไม่มาเนาะเบิ้ลไม่มาเนาะเกือบเนาะเนี่ยเห็นไหมเกือบ48 488เนาะสลับ นะคะ ทีนี้เราก็มาดูของวันจันทร์ที่ 5 เมษายนกันต่อเลยนะคะ วันจันทร์นะคะ พี่น้องจับคู่ให้จับเด่นให้ที่ 8 แล้วก็ 7 นะ 8 กับ 7 นะคะ คู่จับเด่น 2591 2591 นะคะ จับคู่พี่น้องจับให้ 81 82 85 72 75 แล้วก็ 79 12 19 59 นะ มีการเบิ้ลนะคะ 118899 ถ้าเบิ้ลมาพี่น้องว่าน่าจะมา 1188 แล้วก็ 99 นะคะ เบิ้ลเว้นไปแล้ว 1 วันไม่แน่นะคะ วันจันทร์นี้อาจจะโผล่มานะ3ตัวพี่น้องจับให้ 188 118 458 659 379 แล้วก็ 228 นะคะ อันนี้จับให้เหมือนเดิมค่ะ 9 ชุดนะ ตัวที่พี่น้องไม่ได้จับให้ก็จะมี 5152 อันนี้พี่น้องคิดว่าไม่น่ามานะคะ 5152 78 นี่จะมาอีกไหม เพราะมันเพิ่งปิดไปก็ไม่แน่อีกนะ แต่พี่น้อง ในตามที่ดูแล้วพี่น้องเลยไม่ได้จับให้นะคะ น่าจะมาประมาณนี้ 72 75 79 นะ แต่ถ้าอยากจะลองจับเองในตาราง ก็จับเองได้นะ หรือจะหมุน 3 ตัวก็ลองหมุนเองได้นะคะสำหรับ ตารางชุดเด่นนะ แนวทางฮานอยก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ก็ฮานอยนี่หวยค่อนข้างจับตัวเขายากค่ะ จับจุดเขายากมากเลยนะคะ หวยฮานอยนี่เขาลื่นจริงๆค่ะ บอกได้เลยว่า เขาลื่นขั้นเทพนะคะ และคนที่จับได้จริงๆก็ขั้นเทพมากๆนะคะก็ถึงบอกว่า ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ยังไงก็ใช้สติในการรับชมนะคะ ใช้ พิจารณาในการรับชมด้วยนะ ถ้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งถ้าผิดพลาดประการใดนะคะสำหรับ แนวทางหุ้นเราก็ยังเดินดีอยู่นะสำหรับแนวทางหุ้นนะคะ ในเมื่อเราไม่มีดวงทางหวย เราก็ลองไปหุ้นดูนะคะ หุ้นเนี่ยพี่น้องบอกได้เลยว่าโอกาสจะชนะเขาสูงกว่าหวยนะหวยค่อนข้างจะชนะเขายากอยู่นะคะ แต่ก็แล้วแต่ที่ตามที่สมาชิกชอบนะคะ บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะชอบลุ้นไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบลุ้นหวยมากกว่าหุ้นนะคะ บางคนก็ชอบลุ้นหุ้นมากกว่าหวยเนาะแต่ว่าในความคิดของพี่น้องนะคะ หุ้นนี่เป็นตัวหนึ่งนะที่ ควรจะลุ้นนะคะน่าลุ้นน่าลุ้นพอสมควร นะเปอร์เซ็นต์สูงกว่าด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะอ้อมีลาวพัฒนาด้วยนะลาวพัฒนาพี่น้องลงให้แล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้า71ล่างตรงๆนะคะงวดนี้ก็ขอให้เป๊ะๆปังๆสำหรับคนที่ชอบลุ้นลาวพัฒนาก็ห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องลงคลิปให้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ทุกๆแนวทางนะมีหลายแนวทางเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยนะ ฮานอยลาวพัฒนา แล้วก็สามรัฐแล้วก็ต่อด้วยดาวโจนส์นะ ขอให้ทุกแนวทางวันนี้เฮงๆ ปังๆ นะคะ วันจันทร์ที่ 5 เมษายนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องด้วย กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ ที่ติดตามรับชมกันด้วยนะคะคอมเมนต์ไหนที่พี่น้องตอบช้าไปหรือไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ตอบให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะ ไล่ตามตอบเลยนะคะ พอพี่น้องว่างก็เข้ามาดู คอมเมนต์แล้วก็ตอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ